แม่คะ มาถามไวตอบไวกับ VOW กันค่ะ
ไป
เซรั่ม VOW ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้เพราะมีการตรวจทดสอบแล้วจากสถาบันแพทย์ผิวหนัง
เซรั่ม VOW ช่วยเรื่องสิวไหมคะ
ไม่ได้ช่วยเรื่องสิวโดยตรงนะ แต่สามารถลดการอักเสบของการเกิดสิวได้ดี
เซรั่ม VOW ทาไปแล้วจะหนักหน้าไหมคะ
ไม่หนักเลยด้วยนวัตกรรมของเขามันซึมไวสุดๆทำให้ซึมเข้าสู่ผิวเร็วแล้วยังช่วยทำให้แต่งหน้าติดทนด้วย
เซรั่ม VOW ช่วยเรื่องฝ้ากระไหมคะ
โดยตรงเลยค่ะ ฝ้ากระจะจางลงนะ แบบสังเกตได้เลยนะ 28 วัน
เซรั่ม VOW ผิวแห้งผิวมันผิวผสมสามารถใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้ทุกพื้นผิวเลย
ผิวหน้าแห้งลอก VOW ตอบโจทย์ไหมคะ
ตอบโจทย์มากจะทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่น เพราะว่ามีนวัตกรรมล็อกน้ำให้ผิวยาวนานสูงสุดถึง 72 ชั่วโมงใช้เช้าเย็นสลับกันหน้าอิ่มฟูสุดๆ
แล้วถ้าอยากมีผิวกระจก VOW ทำได้ไหมคะ
VOW ทำได้สมชื่อ VOW เลยนะคะ เพราะว่านวัตกรรมของ VOW นะคะ จะล็อกน้ำให้ผิวทำให้ผิวเรียบเนียนกระชับลดเลือนริ้วรอย ลดเลือนจุดด่างดำและทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสผิวกระจกนะเห็นได้ใน 7 วันใครนะคะที่กำลังมองหาเซรั่มดีๆสักตัวนะคะ VOW Super First Serum เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะที่ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะตัวเดียวเนี่ยแทบจะจบทุกปัญหาผิวได้เลย